เสียงกรีดร้องโหยหวน ดังแทรกผ่านสายลมยามค่ำคืน คล้ายเสียงหญิงสาวที่กำลังทุกข์ทรมาน วาเรนสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมลมหายใจที่ติดขัด เธอหันมองรอบตัว พบว่าตัวเองยังคงนั่งอยู่ในรถ ที่จอดอยู่หน้าเรือนไทยหลังนาม ขนลุกซู่เมื่อรู้สึกเหมือนเสียงเมื่อครู่ดังอยู่ข้างหู แต่รอบตัวกลับเงียบสงัด วาเรนเป็นสถาปนิกผู้หลงใหลในเสน่ห์ของบ้านเรือนไทยเก่า เธอตัดสินใจซื้อเรือนไทยโบราณหลังนี้ ในราคาถูกอย่างไม่น่าเชื่อ มันตั้งอยู่ในพื้นที่เงียบสงบของพระนครศรีอยุธยา ตัวเรือนไม้สูงโอ่อ่า แต่กลับมีบางอย่างทำให้เธอรู้สึกวังเวงตั้งแต่แรกเห็น คุณวารินแน่ใจเหรอครับว่าจะอยู่ที่นี่คนเดียว ลุงศักดิ์คนดูแลเรือนเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงกังวล บ้านนี้ไม่มีใครอยู่มานานแล้วนะครับ ฉันไม่กลัวค่ะลุง บ้านสวยขนาดนี้ น่าเสียดายถ้าปล่อยให้ร้าง วารินตอบยิ้มยิ้ม แต่ในใจกลับรู้สึกเย็นเยือกอย่างบอกไม่ถูก หลังจากขนของเข้าไปในตัวเรือน วารินเดินสำรวจห้องต่างๆ ทุกอย่าง